สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว smart watch กันอีกครั้งนะครับ กับแบรนด์ mibro นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยผมเคยรีวิวแบรนด์นี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ กับ mibro Watch GS นะครับ รุ่นนั้นเป็นรุ่นนาฬิกาในงบ สองพัน กลางๆ ที่มี จี พี เอส ในตัวนะครับ ออกแนวหน้าตาสายลุยบึกบึนเท่ๆนะครับ มารอบนี้เนี่ยเอาใจสายหล่อมั่งนะครับ กับ mibro Watch Lite สอง นั่นเอง หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มีสายหนังให้เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในแพ็กเกจเนี่ยเขายังแถมสายซิลิโคนมาให้อีกเส้นหนึ่งเอาไว้ให้เราเปลี่ยนไปใช้เวลาเราออกกำลังกายด้วย ฟีเจอร์หลักๆตัวนี้เลยนะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกผ่านตัวนาฬิกาได้เลยนะครับเขามีลำโพงในตัว ต้องขอขอบคุณทาง mibro Thailand Official นะครับ ที่ได้ส่งนาฬิการุ่นนี้มาให้ผมรีวิวครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูผมรีวิวว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูหน้าตาแล้วก็ Spec คร่าวๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย เอ่อหน้าจอเขาเป็น AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว ความละเอียดที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด พี พี ไอ แล้วก็ยังมี Always on Display ด้วย ตัวเรือนนะครับเขาบอกเป็นโลหะเลยนะนะครับ โดยรอบเนี่ยเป็นโลหะหมดเลย แล้วก็มีเม็ดมะยม หนึ่ง เม็ดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม ตรงนี้อีกปุ่มหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกระบบปฏิบัติการเขาเนี่ยนะครับ เป็น Dual Core เลยนะ แล้วก็สามารถโทรเข้าโทรออกผ่านนาฬิกาได้นะครับ เป็น Bluetooth เอช ดี Bluetooth Call นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ไมโครโฟน นั่นเองนะครับพลิกมาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นช่องลำโพง มีหมวดการออกกำลังกายทั้งหมดเนี่ยนะครับ หกสิบ หมวดกีฬา แล้วก็พลิกมาด้านหลัง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้ตรวจจับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Heart rate หรือออกซิเจน จุดสองจุดตรงนี้ก็คือ Contact ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวสายชาร์จที่เป็นแม่เหล็กนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ใช้งานทั่วไปได้ สิบสอง วันนะครับ กันน้ำของเขานะครับอยู่ที่ระดับ สอง เอ ที เอ็ม หรือ ยี่สิบ เมตรนั่นเอง ใส่ว่ายน้ำได้สบายๆนะครับ แต่ใส่ดำน้ำไม่ได้นะฮะ สายนาฬิกาที่เขาแถมมาเนี่ยเป็นสายหนังนะครับ ขนาดสายนะครับ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็มีตัวถอดสายได้นะครับ ที่เป็นตัว Quick Release ตัวนี้ นะครับ แล้วในแพ็กเกจเนี่ย ก็ยังมีสายที่เป็นสายซิลิโคนด้วยมาให้ด้วย เราสามารถ ถอดแล้วก็เปลี่ยนสายซิลิโคนได้ง่ายๆนะครับ เป็น Quick Release นั่นเองครับ สาธิตการใช้งานนะครับ พลิกขึ้นมานะครับ หน้าจอก็จะติด นะครับ แล้วก็ปัดจากบนลงล่างนะครับ ที่หน้า Home ก็จะเป็นตัว Quick Setting ต่างๆนะครับ ปัดจากล่างขึ้นบนก็จะเป็น ตัว Notification นะครับ คลิกเม็ดมะยมหนึ่งทีกลับสู่หน้า Home นะครับ ปัดจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ ก็จะเป็น shortcut ต่างๆนะครับ จะเป็น step เป็น Heart rate เป็นตัว Weather นะครับ แสดงสภาพอากาศนะครับ track การนอนนะครับ ควบคุม music นะฮะ แล้วก็ที่หน้า home นี่นะครับ ตัวเม็ดมะยมเนี่ย นอกจากกดไปแล้วเนี่ยนะครับกดอีกทีกลับมาหน้า home นะครับ เม็ดมะยมเนี่ยเราสามารถเลื่อนได้ด้วย หมุนนะครับ ที่หน้า home หมุนเม็ดมะยมปุ๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยน watch face ทันทีเลย ตัวนี้สะดวกมากๆ อยากจะเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนหมุนหมุนเลยนะครับ ชอบตัวไหนกดหนึ่งที ก็จะเป็น watch face ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดที่หน้า home นะครับ กดปุ่มล่างล่างขวาเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการออกกำลังกายนะครับ กดอีกทีกลับสู่หน้า home นะครับ กดเม็ดมะยมหนึ่งครั้ง เข้าสู่หน้าเมนูต่างๆนะครับ ก็มีความลื่นไหลใช้ได้นะนะครับ หน้าเมนูต่างๆ ก็จะมีให้เลือกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตตง setting นะครับโทรเข้าโทรออก ควบคุมเพลง track การนอนเอ่อ calendar อะไรเงี้ย ก็ไปคลิกลองเล่นกันได้ครับมาพูดถึงเรื่องฟีเจอร์ด้านสุขภาพของมันบ้างนะครับ ไปดูซิว่าการนับก้าวของมันเป็นยังไงนะครับ ผมเอาตัวเนี้ยไปนับก้าวเทียบกับเครื่องนับก้าว Omron นะครับสองสถานการณ์ด้วยกันคือสถานการณ์แรกคือนับก้าวอย่างเดียวเนี่ย โดยที่ไม่เกี่ยวกับการโดยสารรถยนต์นะครับกับอีกสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งคือนับก้าวตอนเอาไปโดยสารรถยนต์อย่างเดียวนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเรานั่งรถขับรถอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ควรจะนับก้าวนะครับ แต่ถ้านับก็ไม่ควรจะนับเยอะนะครับอ่ะไปดูนะครับ ตัวแรกเนี่ยจากกราฟตัวนี้นะครับ สีฟ้านะครับก็คือตัวเอ่อ mibro Watch Lite สองนะครับ กราฟสีเขียวคือ Omron นั่นเองนะครับ ไปนับก้าวล้วนๆเนี่ยห้าครั้งนี้ที่ผมทดสอบมานะครับ ส่วนใหญ่ก็ Watch Lite สองก็จะนับก้าวเยอะกว่า Omron นะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันใส่ที่ข้อมือเนาะ เราใช้ชีวิตประจำวันล้างมงล้างมือแกว่งแขนอะไรเงี้ย มันก็มันก็อาจจะนับแล้วก็ได้ แต่ตัว Omron เนี่ยผมใส่กระเป๋าเสื้อตลอดเวลานะครับ มันนับมากกว่าอยู่ประมาณนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยใน ห้า ครั้งที่ผมทดสอบมาเนี่ย เก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มีความเพี้ยนไม่ค่อยเยอะนะครับ Apple Watch ผมเพี้ยนเยอะกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปนับก้าวตอนขับรถเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ควรจะนับเยอะนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันเนี่ย บางครั้งก็จะมีแบบเอ่อ Watch Lite สองนี่ห้าสิบห้าเอ่อ Omron สิบหก อะไรเงี้ย บางครั้ง Omron ไม่วัดไม่นับได้เลยนะครับ ส่วน Lite สองเนี่ยได้อยู่ สิบห้า สิบห้า เก้า มากที่สุดที่มันทำได้ก็คือ หกสิบเก้า เก้า นะครับ step เนี่ย ส่วน Omron เนี่ยสิบหก อะไรเงี้ย ก็คือถือว่าตอนขับรถก็ก็นับก้าวพอสมควรนะ แต่ก็ยังไม่ถึงหลักร้อยนะนะครับ อันนี้คือที่ผมทดสอบนี่คือตอนที่ผมขับรถไปทำงานไปกลับจากบ้านไปที่ทำงานนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในสภาพถนนในกรุงเทพมหานครนี่แหละนะครับ มีส่วนใหญ่ก็รถติดเนี่ยตอนเช้านะครับ ตอนเย็น อ่า ต่อไปก็คือ ผมเอาไปวัด Heart rate เทียบกับตัววัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วที่ได้รับการรับรองจากอย.นะครับ ซึ่งตัววัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วเนี่ยนอกจากวัดออกซิเจนได้แล้วก็ยังวัด Heart rate ได้ด้วยนะครับ เอาไปวัดเทียบกันในขณะที่เรานั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็วัดเนี่ยนะครับ วัดมา ห้า ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแทบจะเท่ากับตัววัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วเลยนะ จะมีอยู่ครั้งเดียวที่ต่างคือน้อยกว่าตัววัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วอยู่หนึ่ง beat per minute เท่านั้นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างแม่นยำใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปก็ไปวัดออกซิเจนในเลือด SpO2 เทียบกับไอตัวเดิมนี่แหละที่วัดปลายนิ้วนะครับ ก็ค่าของมันออกมาเนี่ยก็จะต่างกับตัววัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วอยู่แค่หนึ่งเท่านั้นเอง อาจจะมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่ง โดยรวมก็ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะครับ ซึ่งในการวัดเอ่อ heart rate กับออกซิเจนเนี่ยนะครับ ในตัวนาฬิกาเนี่ยสามารถวัด track ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ ทั้ง สอง อย่างนี้เลย ซึ่งตัว heart rate ก็ก็ track ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ สามารถไปย้อนดูในแอปได้ ส่วนในตัววัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยผมก็ตั้งให้มัน track ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ แต่มันก็ไม่ยักกระ track นะครับ มันมีอยู่วันเดียวที่มันมีค่า แต่วันอื่นนี่มันไม่มีค่าเลยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไม่วัดให้ผมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะวัดก็มากดวัดแบบ manual ได้ครับ ซึ่งค่าค่อนข้างจะแม่นยำอย่างที่โชว์ในตารางนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปที่วัดได้นะครับก็คือ pressure นั่นเอง หรือค่าความเครียดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถวัดตรงๆจากที่ตัวนาฬิกาได้นะครับ มันไม่มีเมนูให้เรากดวัดไม่ได้นะครับ แต่มันสามารถ track ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และให้เราไปดูในแอปได้นะครับ กับแอป mibro นั่นแหละนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้มีทั้งใน Android แล้วก็ใน iOS นะครับ ซึ่งค่าที่ผมดูมาเนี่ยเทียบกับชีวิตประจำวันของผมเนี่ยก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เครียดอะไรมากมายนะ ก็อยู่ในค่ากลางๆ ค่า relax เนี่ยก็ถือว่าโอเคแหละ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเครียดหรือว่าเราต้องการจะผ่อนคลายนะครับ นาฬิกาตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ Breath Exercise นั่นเองให้เราฝึกสมาธินะครับ ไปทำกันได้นะครับ พอทำแล้วเนี่ยก็จะทำให้ heart rate กับตัวความเครียดเราลดลงนั่นเอง ค่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันวัดได้นะครับ ซึ่งเราสามารถไปดูได้ในแอปของมันนะครับ ก็คือค่าเหมยตู่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยมันจะโชว์ค่าที่เรียกว่า MET min MET เนี่ยมันย่อมาจาก Metabolic Equivalent Task นั่นเอง มันคืออะไร มันคือกิจกรรมที่เผาผลาญออกซิเจน มันคือค่าที่วัดว่าร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญออกซิเจนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำกิจกรรมที่เหนื่อยมากๆ ก็จะมีการเผาผลาญออกซิเจนมาก ค่า MET MET min ก็จะสูงนะครับ แต่ถ้าเราทำกิจกรรมแบบน้อยๆ แบบนั่งเฉยๆ ชิวๆเนี่ย ค่า MET ก็จะน้อย ซึ่งดัชนีตัวนี้เนี่ยในแอปเขาบอกว่าเราควรจะสะสมมันให้ได้อย่างน้อย หกร้อย นะครับ ค่า MET min หกร้อย ใน หนึ่ง สัปดาห์ หมายความว่าเราปฏิบัติตัวใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย เราควรจะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันเผาผลาญเยอะๆ เพื่อให้เราสะสมค่า MET ให้มากนะครับ ให้ได้ หกร้อย ใน หนึ่ง สัปดาห์ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือระหว่าง หกร้อย จนถึง หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็พอครบสัปดาห์หนึ่งเริ่มวันอาทิตย์ ถัดไปเนี่ย มันก็จะ reset ให้เป็นศูนย์แล้วก็มาสะสมค่าเม็ดใหม่เม็ดมิลใหม่ นะครับ ซึ่งดัชนีตัวนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้เราแบบ active ตัวเองตลอดเวลา เพื่อให้เพื่อให้ร่างกายเราเผาผลาญแล้วก็สุขภาพที่ดีนั่นเองนะครับ ฟีเจอร์ด้านสุขภาพอีกตัวหนึ่งก็คือตัว track การนอนนะครับ ซึ่งนาฬิกาตัวนี้สามารถ track การนอนได้นะครับ วิธีการใช้คือให้เราสวมนาฬิกาแล้วก็ไปนอน นั่นเองนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแล้ว นะครับ ใส่นอนเลย นะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยเราสามารถกดดูได้ที่ตัวนาฬิกาว่าเมื่อคืนเรานอนไปกี่ชั่วโมงนะครับ stage การนอนตัวนี้ stage stage การนอนเนี่ยมันจะมีบอกแค่ว่าหลับลึกหลับตื้น แล้วก็ตื่นแค่นี้เอง ไม่มีค่า อาร์ อี เอ็ม หรือว่า Rapid Rapid Eye Movement ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากอยากจะย้อนหลังเนี่ยให้เราไปดูในแอปนะครับ แต่ข้อจำกัดตัวนี้ก็คือว่าทุกๆวันที่คุณตื่นมาตอนเช้าเนี่ยหรือในระหว่างวันเนี่ยคุณต้อง sync นาฬิกาคุณเนี่ยกับแอปให้ได้อย่างน้อยวันละครั้งนะครับ คือคุณต้องเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่อ นาฬิกาเข้าไป ให้มัน sync ค่าการนอนของคุณเข้าไปในแอปก่อน นะครับ คุณถึงจะสามารถไปย้อนดู ค่ากันก่อนของวันกันก่อนได้ วันไหนคุณลืม sync มันจะไม่บันทึกให้ นะครับ ผมเคยมาแล้วลองมาแล้วทดสอบมาแล้วนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมทดสอบดูความแม่นยำนะครับ มันโชว์เวลาตื่นเข้านอนตื่นนอนเนี่ยก็ค่อนข้างจะแม่นนะ นะครับ แต่มันจะมีแปลกๆบ้างเหมือนกันผมเคยเจอเนี่ย ในแอปเนี่ยเอ้ยเข้านอนสมมุติห้าทุ่มตื่นเจ็ดโมงเช้าอย่างเงี้ย แต่มันบอกว่าผมนอนไปสี่สิบชั่วโมงอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เท่าที่ผมทดสอบใส่นาฬิกาตัวนี้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็มีมีเพี้ยนวัดเพี้ยนบ้างวันสองวันที่ผมเจอนะครับ มาพูดถึงความเป็น smart watch บ้างนะครับ อันดับแรกที่จะพูดถึงคือตัวหน้าจอนะครับที่เป็น AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วเนี่ยมีความคมชัด สวยสดงดงาม สีสดใช้ได้เลยนะครับ แต่ความสว่างสำหรับผมเนี่ยปกติผมใช้ smart watch รุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อื่นหรือแบรนด์ mibro ก็ตามนะ ผมจะปรับความสว่างอยู่กลางๆ แต่ตัวนี้เนี่ยผมต้องปรับสุดอะ ในบางครั้งสถานการณ์เนี่ยผมต้องปรับสว่างสุดเลย ยังรู้สึกว่าอาจจะมืดไปด้วยซ้ำออกกลางแจ้งนี่มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ แล้วก็ความไวในการพลิกหน้าจอขึ้นมาแล้วหน้าจอติดเพื่อที่จะดูนาฬิกาเนี่ยถือว่าไวใช้ได้อยู่ ไม่ได้รู้สึกหน่วงหรือช้าอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าหน้าหน้าจอติดอยู่แล้วต้องการให้มันดับเอามือตะปบดับไหมดับนะครับ แล้วก็ความรวดเร็วของ interface การใช้งานต่างๆเนี่ยเข้าแอปออกแอปอะไรเนี่ยเร็วปุ๊ดปาร์ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ rate ราคาประมาณ สองพัน เนี่ยตัวนี้เนี่ยอันที่ส่งของตัว ซี พี ยู ที่เป็น Dual Core เนี่ยลื่นไหล smooth ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัว Watch Face ที่มีมาให้นะครับ เข้าไปดูในแอปเนี่ยก็มีมาให้พอสมควรแหละนะครับ แต่ความรู้สึกผมรู้สึกว่าความสวยงามความโดนใจสำหรับผมยังมีน้อยไปนิดนึงนะครับ ต้องการมากกว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยวคงมีเพิ่มเติมแหละในอนาคตต่อไปนะครับ สามารถเอารูปของเราเนี่ยในมือถือเนี่ยมาทำเป็นหน้าจอ Watch Face ได้นะครับ แล้วก็ตัวสล็อตในตัวนาฬิกานะครับ คือ เราโหลดเข้าไปเนี่ย มันมีได้ทั้งหมด แปด Watch Face ที่บันทึกได้ในนาฬิกานะครับ ถ้าเราจะโหลดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ต้องลบของเก่าออก แต่วิธีลบเนี่ยเราไม่สามารถลบโดยตรงจากตัวนาฬิกาได้ ปกติที่ผมเคยเจอ รุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือกดค้างแล้วก็สไวด์ขึ้นมันจะลบได้แต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ ถ้าจะลบ Watch Face ต้องไปลบในแอปได้อย่างเดียวเท่านั้นครับ การแจ้งเตือนนะครับ อ่านไทยได้ไหมอ่านได้ครับ สระไม่ลอยนะครับ แต่ฟอนต์รู้สึกจะเล็กไปนิดนึง อยากให้ฟอนต์ใหญ่กว่านี้หน่อยจะแจ๋วเลย แล้วก็สามารถควบคุมการถ่ายรูปได้ไหมได้ครับ iOS ทำได้ Android ก็ทำได้แน่นอน ควบคุมการเล่นเพลงผ่านนาฬิกาได้ไหมได้ครับ เป็นแบบรีโมทคอนโทรลที่ตัวนาฬิกาเพิ่มเสียงลดเสียงข้ามเพลงอะไรได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถเอาเพลงเนี่ยจากในมือถือเนี่ยนะครับมาเล่นที่ตัวนาฬิกาออกที่ลำโพงที่ตัวนาฬิกาได้ด้วย อารมณ์เหมือนตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ซึ่งซุ้มเสียงก็ดังพอประมาณไม่ได้ดังอะไรมากมาย แล้วก็เสียงก็ประมาณว่าใช้แก้เหงาได้ประมาณนั้นนะครับ ประมาณว่าเราไปออกกำลังกายแล้วก็ไม่อยากจะใส่หูฟังหรือลืมเอาหูฟังไปเนี่ย ก็ให้มันมาออกลำโพงนาฬิกาได้ประมาณนั้นครับ การโทรเข้าโทรออกผ่านนาฬิกาทำได้ไหมทำได้ครับตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนเหมือนบลูทูธอะนะครับ เป็นไมค์แบบบลูทูธนั่นเองนะครับ เราเวลามีสายเข้ากดรับที่ตัวนาฬิกาได้ หรือสามารถกดโทรออกจากตัวนาฬิกาก็ได้ มีฟีเจอร์กดเบอร์โทรศัพท์ หรือจะกดสายล่าสุดที่เราโทรออกไว้อะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งลำโพงนาฬิกาเนี่ยดังประมาณนึงนะครับ สามารถสื่อสารได้รู้เรื่องนะครับ แต่จะไม่ได้ดังอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ The number you dialed does not exist. Please check the number and try again.
เท่าที่ผมทดสอบเวลาผมโทรหาปลายสายเนี่ยปลายสายเขาบอกว่าเอ้ยไม่ค่อยได้ยินเสียงผมชัดเจนเท่าไหร่ ผมต้องพูดใกล้ๆไมค์นิดนึง ไมค์ของมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้เลย มันจะเป็นจุดหนึ่งจุดตรงนี้ก็เวลาพูดก็ใกล้ปากนิดนึงประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็นิดนึง ถ้าเราจะใช้ฟีเจอร์การโทรเข้าโทรออกผ่านนาฬิกาได้เนี่ย เราจะต้อง pairing Bluetooth สำหรับลำโพงของมันด้วยนะครับ ซึ่งชื่อมันจะเป็นชื่อเฉพาะอีกชื่อหนึ่งต้องเชื่อมต่อตัวนี้ด้วยครับ ไม่อย่างนั้นจะใช้ฟีเจอร์นี้ไม่ได้ครับ การสั่นนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยมันสั่นแบบไม่แรงนะครับ บอกเลยว่าสั่นแบบไม่แรง ต่อให้ตั้งแรงสุดแล้วเนี่ย ก็ยังสั่นไม่แรงมากเท่าไหร่ คือบางแบรนด์ที่ผมเคยทดสอบมา ถ้าตั้งแรงสุดนี่คือดังอืดอืดออกมาเลย ตัวนี้มันจะสั่นแบบแบบพอรู้สึกอะเหมือนคล้ายๆเหมือนมีคนมาสะกิดเราแบบพี่ครับสะกิดแบบสุภาพอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบเฮ้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ซึ่งเวลาเราเอ่อใช้ชีวิตปกตินั่งทำงานหรือว่าใช้ชีวิตปกติเนี่ย มีนอติเข้าเนี่ยรู้สึกรับรู้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรากำลังเดินอยู่หรือทำกิจกรรมอะไรที่มันเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ย บางทีนอติมาอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ แล้วถ้าเกิดหวังว่าถ้าเกิดใส่นอนแล้วจะตั้งปลุกให้มันสั่นให้เราตื่นเนี่ย ไม่ตื่น <laughs> สำหรับผมเนี่ยผมตั้งตั้งตั้งแรงสุดแล้วเนี่ยไม่ตื่นครับนะอาจจะเบาไปนิดนึงครับผม เอาไปออกกำลังกายบ้างเป็นไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนาฬิกาตัวเนี้ยนะครับมีโหมดการออกกำลังกายมาให้เนี่ยหกสิบ โหมดนะครับ ซึ่งก็ครอบคลุมการออกกำลังกายทั่วไปอยู่แล้ว เหลือเฟือเลยแหละนะครับ ทีนี้เนี่ยเอาไปออกกำลังกายผมไปเทียบกับตัว Apple Watch Series เจ็ด เหมือนเดิม ผมใส่ไปวิ่งนะครับ สาม กิโลเมตร แล้วก็มาดูผลตอนที่ผมไปวิ่งเนี่ย เนื่องจากว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้มี จี พี เอส ในตัว เราก็ต้องพกมือถือไปด้วย ผมก็ sync เชื่อมต่อกับมือถือแน่นอนนะครับ กดวิ่งเนี่ยมันต้องถามอยู่แล้วว่าเชื่อมต่อมือถือหรือยัง จี พี เอส ใช้ได้แล้วก็ก็กดวิ่งไปวิ่งเสร็จมาดูค่านะครับ ตอนที่ผมมาดูค่าปรากฏว่า มันหลุดจากตัวมือถือนะครับ ผมก็เชื่อมต่อใหม่ แล้วก็ sync ค่าเข้ามาในมือถือ พอ sync มาปุ๊บ ไปกดดูในแอป ปรากฏว่ามันไม่ได้มีข้อมูลที่ผมไปวิ่งมาแบบว่าเห็นแผนที่เห็นผ่านการวิ่งอะไรเงี้ยไม่มีเลย มีข้อมูลมาให้แค่บรรทัดเดียว ในแอปมีบรรทัดเดียวเลย ไม่มีข้อมูลรายละเอียดอะไรอีกแล้วนะครับ เซ็งมากนะครับ คาดว่าการเชื่อมต่อมันอาจจะหลุดไปนะครับ นั่นเอง แต่ว่าถ้าเราไปย้อนดูในนาฬิกาเนี่ย มันยังมีข้อมูลอยู่ประมาณหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะไปเทียบข้อมูลตัวนี้แหละ กับ Apple Watch Series เจ็ด ดูซิเป็นไง อ่ะ มาดูนะครับ ตัวนี้ไปวิ่งนะครับ ใช้เวลาวิ่งต่างกันอยู่ก็มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เรากด มันเริ่มไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว mibro Watch Lite สองเนี่ยนะครับ burn แคลอรี่ไปนะครับ สามร้อยสิบหก กิโลแคลอรี่นะครับ Apple Watch บอกว่า สองร้อยสี่สิบสอง นะครับ อันนี้ต่างกันพอสมควรนะ แล้วก็ระยะทางนะครับ ตัว mibro บอกว่า สาม กิโลนะครับ สี่สิบ เมตร แต่ Apple Watch บอกว่า สาม กิโลกับ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร อันนี้ต่างกันเกือบร้อยเมตรเลยนะ นะครับจำนวนก้าว สี่พันสามสิบสาม ก้าวนะครับ ตัวจำนวนก้าวต่อต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ตัวเอ่อ mibro มีบอกนะครับ แต่ Apple Watch ไม่มีนะครับ pace เฉลี่ยนะครับ ตัว mibro บอกว่า สิบ นาที สี่สิบสี่ วิ Apple Watch บอกว่า สิบ นาที ยี่สิบหก วิ ก็ต่างกันไม่เยอะนะครับ ต่างกันไม่เยอะนะครับ ตัว Maximum Heart Rate นะครับ Apple Watch ไม่ได้มีบอกนะครับ แต่ตัว Heart Rate เฉลี่ยเนี่ย ตัว mibro บอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก beat per minute นะครับ Apple Watch บอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เฮ้ย ก็ใกล้เคียงนะครับ โดยรวมเนี่ย ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ที่ที่วัดค่ามาได้เนี่ย ถือว่าใกล้เคียงกับตัว Apple Watch นะครับ ก็จะมีต่างแค่ตัวแคลอรี่ที่ burn ไปนะครับ ตัว mibro เนี่ยจะเยอะกว่าประมาณหนึ่ง ซึ่งที่ผมทดสอบมาหลายๆ นาฬิกา หลายๆ แบรนด์ ถ้าเทียบกับ Apple Watch Series เจ็ด ที่ผมมีเนี่ย มักจะเป็นแบบนี้นะ Apple Watch จะน้อยกว่าเสมอเลย ทีนี้เนี่ย ผมก็แบบคาใจอะนะครับ เออ ถ้าเกิดเอางี้ ถ้าผมเอาไปออกกำลังกายแบบว่าไม่ได้เชื่อมต่อ จี พี เอส ล่ะ อย่างทำ cardio ที่บ้านเงี้ย แล้วแต่ว่าผมเชื่อมต่อกับมือถือตลอดเวลานะ ตลอดเวลาที่ผมออกกำลังกายในบ้านเนี่ยทำ cardio เนี่ย ผมเชื่อมมือถือต่อกับนาฬิกาตลอดเวลา แต่ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ จี พี เอส เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายในบ้านทำ cardio ในบ้านเนี่ย ไม่จำเป็นต้องต่อ จี พี เอส ถูกไหม ดูซิว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ย ค่าต่างๆมันจะถูก sync เข้าไปในมือถือแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกไหม ผมก็ลองทำมา cardio สิบห้า นาที แล้วก็ sync ข้อมูลเข้าไปในแอปในมือถือ ปรากฏว่าไปเปิดดูไม่มีค่าอีกแล้วนะครับ มีแค่บรรทัดเดียว แค่นั้นเลย คลิกเข้าไปไม่ได้ ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้ว มีแค่ในรายละเอียดในนาฬิกาอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปวิ่งอีกรอบก็ได้อ่ะแก้มือ แต่ปรากฏว่าช่วงที่ผมทดสอบเนี่ย ค่าฝุ่นมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคิดไปคิดมา อย่าวิ่งเลย วิ่งแล้วเดี๋ยวเสี่ยงนะครับ จะวิ่งใส่แมสก็กลัวจะหายใจไม่ออก หายใจไม่ทัน เดี๋ยวจะเป็นลมไปซะก่อน ผมก็เลยไปเดินแทน เดินใส่แมสยังพอได้นะครับ ยังพอหายใจทัน ก็เลยไปเดินมาที่สวนสาธารณะ ตอนเดินนี่ผมก็นาฬิกาก็เชื่อมต่อกับมือถือตลอดเวลาแน่นอน คอยเช็คไประยะระยะนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมาเนี่ย มันก็บันทึกที่เราเดินไปเมื่อกี้ สามารถคลิกดูได้ คราวนี้มีรายละเอียดให้ดูแล้ว ไปเทียบกับ Apple Watch Series เจ็ด เป็นไงครับ ไปดูครับ ไปดูข้อมูลในแอปของ mibro Watch Lite สอง เนี่ย มันก็มีอยู่แค่นี้เลย มีหน้าเดียวนะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะฮะ ก็เขาบอกว่าเนี่ยเดินไปหนึ่ง หนึ่งกิโลครึ่งนะหนึ่งกิโลครึ่งกับกับอีกเก้า เก้าสิบเมตรนะครับ Apple Watch บอกว่าหนึ่งกิโลจุดห้าหนึ่งก็ต่างกันอยู่แปดสิบเมตร ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับ เพจเฉลี่ยนะครับ ของตัว mibro บอกว่า สิบสาม นาทีกับ สาม วินะครับ Apple Watch บอกว่า สิบสาม นาทีกับ สี่สิบสาม วิ ต่างกันอยู่ สี่สิบ วิ ก็ประมาณเกือบๆนาทีก็ไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้นนะนะครับ ใช้เวลาไป ยี่สิบ นาที สี่สิบห้า วิ อันนี้บอกสี่ ยี่สิบ นาที สี่สิบเก้า วิ นี้มันต่างแค่ตอนที่ผมกดเริ่มแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็กี่กิโลแคลอรี่ที่ burn ไปนะครับ ตัว mibro บอกว่า หนึ่งร้อยห้า กิโลแคลอรี่ ส่วน Apple Watch บอกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลแคลอรี่ อันนี้ Apple Watch เยอะกว่านิดหน่อยนะครับ สิบ ประมาณ สิบ กว่า ไม่ได้ ไม่ได้เยอะกว่ามากนะครับ แล้วก็ตัว Heart rate เฉลี่ยนะครับ เขาบอกว่า Apple Watch เนี่ย หนึ่งร้อยสิบแปด beat per minute ตัว mibro บอกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด beat per minute เฮ้ย ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ แต่ว่าข้อมูลในแอปของ mibro เนี่ยมันมีแค่นี้เลยนะ เราจะคลิกไปดู Heart rate จะไปดูอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Apple Watch เนี่ย ตัวแอปเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมกว่านั้นอีก ถึงแม้ว่าเราแค่ไปเดินเนี่ยนะครับ มันยังมีแบ่ง split ให้เรา มันยังมีตัว Heart rate เนี่ยคลิกโชว์ไปเนี่ย มันจะโชว์เป็น Heart rate zone อะไรเงี้ย มากกว่านี้อีกนะครับ ส่วน mibro เนี่ยมีแค่นี้ มีแค่รายละเอียดสรุปสรุปประมาณนี้แหละนะครับ นะครับ ทีนี้เราไปดูตัว จี พี เอส บ้างเป็นไงนะครับ หน้าต่อไป จี พี เอส ของตัว mibro Watch Lite สอง เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวนาฬิกาเองจะไม่มี จี พี เอส ในตัว มันจะใช้ จี พี เอส จากตัวมือถือ iPhone ผมนั่นแหละ ปรากฏว่านะครับ การเชื่อมต่อ การ sampling ข้อมูลเนี่ย มันจะมีการขาดหายไปบ้างเหมือนกันนะครับ ผมเดินเดินเดินมาปุ๊บ ผมว้าเป็นเส้นตรงมาตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณไปดูใน Apple Watch Series เจ็ด เนี่ย เดินเดินเดินมาปุ๊บ มันยังมีนี่เส้นทางคดเคี้ยวอะไรเงี้ยนะครับ ตลอดเส้นทางเลยเนี่ยคดเคี้ยว ซึ่งในส่วนที่ผมไปออกกำลังกายเนี่ยต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะนะครับ มันก็จะมีการบังสัญญาณประมาณนึงแหละ แต่ Apple Watch ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่ตัว Mibro Watch นะครับ ถึงแม้จะใช้ จี พี เอส ของตัวมือถือก็ตามที ข้อมูลที่มันส่งมาเนี่ย มันมีการขาดหายไปบ้าง พอสมควรนะ ผมเดินมาถึงประมาณนี้เนี่ย วาร์ปมาอยู่นี่เลยนะครับ ถ้าคุณดู Apple Watch นี่มีโอ้ปุ๊บกว่าจะถึงจุดนี้เนี่ย ข้อมูลในส่วนนี้หายไปเลยนะครับ วาร์ปมาตรงนี้ปุ๊บเดินไปอีกหน่อยนึง วาร์ปมาโน่น วาร์ปไปนี่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง Apple Watch เนี่ย โอ้ละเอียดกว่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าดูแบบนี้เนี่ย ผ่านการเชื่อมต่ออะไรเนี่ย มันดูมันขาดขาดหายหายก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดดูข้อมูลที่เกิดสรุปมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น pace เฉลี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอ่ออะไรอะ heart ลง heart rate อะไรที่เกิดสรุปมาแล้วเนี่ย ค่าก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัว Apple Watch นะครับ มันจะต่างกันแค่ตัว path หน้าตาตัวแผนที่แค่นั้นแหละที่มันข้อมูลมันหายไปพอสมควรครับผม แบตเตอรี่นะครับตาม Spec บอกว่าใช้งานได้ สิบสอง วัน ในโหมดการใช้งานทั่วไปนะครับ ผมไปทดสอบมาเนี่ย เปิดความสว่างตอนแรกเนี่ยกลางๆนะครับ แต่บางสถานการณ์ผมต้องดันไปสุด ก็คือสว่างสุดบ้างกลางบ้างสลับไปนะครับ เอ่อแล้วก็เปิด track ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ track ชีพจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง track ออกซิเจนในเลือด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อะไรเงี้ยวัดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็เปิด Always on Display ไปด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ห้า วันเหลือแบต สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอึดพอสมควร สรุปนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยใน rate สองพัน ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าใช้ไหม ผมว่าค่อนข้างน่าใช้นะครับ ก็ตัวเรือนเนี่ยทำออกมาได้สวยสวยงามนะครับ หล่อเลยแหละนะครับ สายหนังที่แถมมานี่ใส่มาแล้วนี่เท่เลยนะครับ แถมสายซิลิโคนให้เปลี่ยนอีกต่างหากนะครับ แล้วก็หน้าจงหน้าจอกระจกกระจกอะไรเงี้ยสวยนะครับ ทัชลื่นไหลนะครับ ระบบปฏิบัติการลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับ การวัดค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Heart rate ออกซิเจนในเลือดมีความแม่นยำนะครับ track การนอนอาจจะมีเพี้ยนบ้างนะครับ แล้วก็ Watch Face อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมว่าในอนาคตน่าจะมีเพิ่มเติมนะครับ การออกกำลังกายเนี่ย เอาไปออกกำลังกายได้วัดค่าออกมาเนี่ย ค่าสรุปใช้ได้ดูได้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดในแอปเนี่ยที่โชว์อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผม feedback กลับไปทางแบรนด์แล้วแหละ น่าจะมีพวก heart rate zone อะไรเงี้ยให้มันเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับนะแต่โดยรวมนี่ก็ถือว่าค่าที่ออกกำลังกายมาแล้วดูสรุปเนี่ยใช้ได้ ก็คลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ ชอบสไตล์การรีวิวแบบผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ